ปารีณาโชว์ไหว้ย่อสุดสวยให้ลุงป้อมระหว่างร่วมลงพื้นที่สระแก้ว ปารีณาโชว์กิริยามารยาทงดงามก้มตัวย่อไหว้ให้กับลุงป้อม ระหว่างร่วมลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันนี้ วันที่ แปด ตุลาคม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ กอนช.พร้อมด้วยรอ.ธรรมนัส พรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเดินทางพร้อมคณะด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ รัชกาลที่ สิบสองพัน ศูนย์จุดสาม รอ.ซึ่งตั้งอยู่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เพื่อตรวจราชการและติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ โดยมีนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมข้าราชการจากส่วนราชการในสังกัด รวมถึงสสสระแก้วพปชร นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีและสส พื้นที่ใกล้เคียงคอยต้อนรับทั้งนี้สำหรับแกนนำและคณะกรรมการบริหาร พปชรที่ร่วมลงพื้นที่กับพลเอกประวิตรในวันนี้อาทิพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรครอ.ธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมร่วมคณะมาด้วยอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าระหว่างที่ พลเอกประวิตรกำลังจะเดินเข้าห้องประชุมนั้นนางสาวปารีณาได้มาดักรอก่อนจะย่อตัวลงไปไหว้พลเอกประวิตรด้วยความงดงามจากนั้นนายนายสุรศรีกิตติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช ได้รายงานภาพรวมการบริหารจัดการน้ำตามมาตรการของ กอนช.และแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งทั้งระบบต่อด้วยกรมชลประทานรายงานแนวทางบริหารจัดการไอน้ำและแผนการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในเขตพื้นที่ ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเสนอแนวทางการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เต็มขณะที่ในช่วงบ่ายพลเอกประวิตรมีกำหนดการเข้าตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนและมอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นและเดินทางจากโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมไปยังทพสิบสาม ค่ายเขาไผ่ ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ดูสภาพพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์เพื่อแก้ไขปัญหาของราษฎรเกี่ยวกับที่ทำกินและที่อยู่อาศัยทับซ้อนกับพื้นที่ป่าไม้ถาวร จากนั้นจึงเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร หลังเสร็จสิ้นภารกิจ